รถอัยการดาวยางแตกนะครับก็มีนักข่าวไปทำข่าวแล้วก็มีตำรวจโอ้โหไปลงพื้นที่แบบโหแบบ ต้องทำการตรวจสอบต้องตามค้นหาเจ้าหน้าที่ ผมสอบถามเจ้าหน้าที่นิดนึงครับคุณบอกว่ารถอัยการอ่ะโดนเจาะนะครับรถอัยการโดนเจาะคำถามคือ คุณ มี หลักฐานอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วใช่ไหม คุณถึงได้บอกว่ารถ ของอัยการโดนเจาะ โดนอะไรครับ โดนอะไรเจาะ มีด ไขควง สกุไลหรืออะไรที่อยู่ในที่เกิดเหตุตกในที่เกิดเหตุให้เห็นว่ารถอัยการโดนเจาะ หรือ รถอัยการอาจจะวิ่งไปเหยียบตะปูมาเองก็ได้เหยียบอะไรมาเองก็ได้แล้วยางแตกเอง หรือเปล่า เพราะวันนี้ถ้าเกิดคุณไม่มีนะครับอาวุธในที่เกิดเหตุในการก่อเหตุคุณอย่าไปบอกว่ามันเป็นการก่อเหตุแบบเจาะ ล้อแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าผบ.ตร.ก็พูดเอาไว้แล้วว่าถ้าในที่เกิดเหตุเนี่ยไม่เจออาวุธอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะไปสันนิษฐานแบบนั้นไม่ได้ สันนิษฐานแบบนั้นไม่ได้ต้องให้เจออาวุธในที่เกิดเหตุอยู่เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าวันนี้ในที่เกิดเหตุนะครับที่บอกว่าเกิดเหตุเนี่ยเป็นการเจาะยาง รถอัยการเนี่ยในที่เกิดเหตุมีอะไรหรือเปล่าครับมีตะปูหรือเปล่าครับ มีมีดไหมมีขวานไหมมีค้อนไหมมีสกุไลไหมมีไขควงไหม มีอะไรที่เป็นอาวุธตกอยู่ในที่เกิดเหตุถ้ามีตะปูแน่ใจหรือว่าตะปูใช้ในที่ก่อเหตุ ใช่หรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะวิ่งไปทับมาจากที่อื่นก็ได้ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นคุณอย่าเพิ่งสรุปนะครับว่าเหตุการณ์นี้เป็นการเจาะรถอัยการนะครับเจาะยางรถอัยการเพราะมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะครับคุณอย่าเพิ่งไปสันนิษฐานก่อนครับเพราะว่าคุณยังไม่เจออาวุธในที่เกิดเหตุนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในที่เกิดเหตุนะครับคุณอาจจะเจอเข็ม อาจจะโดนเข็มก็ได้ที่ไปเจาะเอาถูกป่ะหรือคุณอาจจะเจอไม้เสียบลูกชิ้นนะครับไม้เสียบลูกชิ้นอาจจะไปเจาะยางเอา หรือคุณอาจไปเจอ ก้อนหินแหลมๆก้อนหินแหลมๆอาจจะไปเจาะยางเอา คุณอย่าไปบอกว่าเฮ้ยมีคนมาเจาะยางอัยการแล้วอัยการไปฟ้องแต่ก็โอ้โหเร็วนะครับเร็วนะครับโอ้โหแค่คดีเขาเรียกว่าอะไรมีอัยการไปแจ้งความว่ารถโดนเจาะยางโอ้โหตำรวจรีบลงมาโอ้โหนักข่าวลงไปทำข่าวใหญ่โตเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับ ฆ่าคนตายเหมือนคดีใหญ่คดีโตแต่คดีปล้น นะครับปล้นบ่อน เงียบปิดข่าวนักข่าวไม่ทำข่าวนักข่าวไม่ไปจนต้องให้ภาคประชาชนนะเอาออกมาโพสต์กันเองเอาออกมาไอ้นี่กันเองเอาออกมาตีแผ่กันเอง นักข่าวเงียบครับปิดข่าวเงียบครับปล้นบ่อนที่ดินแดงทุกอย่างเงียบครับแต่ อัยการยางรถอัยการแบนโอ้โหมาตามหาใครเป็นคนเจาะยางใครเป็นคนไอ้นี่ยางใครเป็นคนเจาะยางรถอัยการโอ้โห มันสำคัญขนาดนั้นเลยครับเฮ้ย รถอัยการยางแบนเนี่ย มันสำคัญกว่า เปิดบ่อนกลางใจกลางเมืองเหรอครับผมถามหน่อยครับ นี่แหละครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานอย่างนี้แหละครับวิธีการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นแบบนี้แหละครับวิธีการทำงานของผู้สื่อข่าวนักข่าวทำแบบนี้แหละครับ ผมสอบถามหน่อยครับโอ้โห รถอัยการยางแบนโอ้โหนักข่าวมาลงข่าวโอ้ยทำข่าวโอ้โหอย่างใหญ่โตพาดหัวข่าวอย่างใหญ่โตตำรวจออกไปลงพื้นที่โอ้โหหาข้อมูลโอ้พยายามตามหาว่ารถอัยการยางแบนได้ยังไงสรุปแล้วมีคน ไปทำให้รถยางแบนไปคนไปเจาะยางทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าที่เกิดเหตุมีอะไรไอ้นี่หรือเปล่าโอ้โห บอกได้เลยครับ ใหญ่มากนะครับเป็นข่าวใหญ่มากต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่มากรถอัยการยางแบนเป็นข่าวใหญ่ฝ่าโจรบุกปล้นบ่อนโอ้สุดยอดมากครับนี่แหละครับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เราเห็นแล้วแบบนี้ประชาชนจะเชื่อมั่นและศรัทธาพวกคุณได้ยังไงผมถามหน่อยเถอะ